เธอคนนี้ไม่ได้เปลี่ยน ad โฆษณามา 4 เดือนแล้ว แต่ตอนนี้ยังขายของได้อยู่เลย พี่คนนี้ชื่อว่าพี่แอมมี่เขาขายชีตสรุป Mind Map สอบครูผู้ช่วย พี่เขาเคยขายได้เดือนละ 5,000 บาท จนเจอปัญหาตังค์ไม่พอจ่ายค่าเช่าห้องในกรุงเทพ ส่งผลให้พี่เขาเนี่ยต้องย้ายกลับมาอยู่ต่างจังหวัด แต่พี่คนนี้เอาเทคนิคที่ผมกำลังจะบอกคุณต่อไปเนี่ยเอาไปใช้ จนตอนนี้สร้างรายได้รวมมากกว่า 560,000 บาทแล้ว โดยยังไม่ได้เปลี่ยนโพสต์ขายที่ซื้อโฆษณาบน Facebook มามากกว่า 4 เดือน ถามว่าเทคนิคที่ผมสอนพี่คนนี้คืออะไร นั่นก็คือผมให้พี่คนนี้หยุดความสนใจของลูกค้าให้ได้ ตอนแรกที่พี่เขาทำพี่เขาเขียนโพสต์ขายเอาไว้แบบนี้ Mind Map ราคา 390 บาทสนใจสั่งซื้อ เอาจริงๆ ถ้าเป็นคุณคุณจะหยุดดูหรือเปล่า ถ้าเป็นผมผมไม่หยุดดูแล้ว 1 คน ถามว่าทำไมถึงไม่หยุดดู เพราะว่าสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่ลูกค้าต้องการ แต่สิ่งที่ลูกค้าของพี่เอมมี่ต้องการคือสอบครูผู้ช่วยให้ได้ ดังนั้นเธอเลยเปลี่ยนหัวข้อมาเป็นแบบนี้ งานเข้าแล้วเหลือเวลาแค่ 1 เดือน ไม่มีเวลาอ่านหนังสือ แต่สอบครูผู้ช่วยได้ที่ 1ทำได้อย่างไรกัน หลังจากที่เธอกดโพสต์ไปเพียง 10 นาที ลูกค้าในเพจของเธอก็โอนเงินมาซื้อมากกว่า 3,900 บาท ยอดขาย 10 นาทีนั้นแทบจะเท่ากับทั้งเดือนที่เธอเคยขายมาได้เลย 5,000 บาท แต่ตอนนี้เธอใช้เวลาเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้น ดังนั้นผมหวังใจอย่างยิ่งว่าเทคนิคที่ช่วยพี่เอมมี่ได้จะช่วยคุณได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นอย่าลืมเขียนให้ลูกค้าหยุดดูให้ได้ด้วยสิ่งที่เขาอยากรู้ และถ้าคุณอยากเรียนรู้มากกว่านี้อีกอย่าลืมกดติดตามช่องนี้เอาไว้ หรือที่อยากฟังแบบละเอียดมากกว่านั้น ผมจะมีไลฟ์สอนเป็นประจำในเพจพ่อมดคอนเทนต์ ใครอยากศึกษามากกว่านี้ไปกดติดตามเพจนี้ไว้ได้เลยครับ